เอ้ยพอจิบหายเปิดหน้ายางมึงล่อจะไป201 เมตรเลยถอยกลับมา เปิดหน้ายางไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนี้ต้องเบิร์นยางแล้วเข้าเส้นแล้วนะครับ
เอาละฮะ นาทีระทึกใจครับท่านผู้ชมครับระหว่างกุ๊กกิ๊บบุรีรัมย์กับหนุ่มน้อยบุรีรัมย์
สองคน
และหน้า
พร้อม
scoreboard เวลานะครับอย่ายืนบังนะครับหน้า scoreboard เวลาห้ามยืนบังนะครับ
เข้าไป
ยอดทีมทั้งสองทีมจากบุรีรัมย์ครับพร้อมแล้ว
ถอย เข้าไป
เข้าไป พร้อมแล้ว
อย่าเหยียบแท็กอย่าเหยียบแท็กอย่าเหยียบแท็ก
อย่าเหยียบแท็กอย่าเหยียบแท็ก
อย่าเหยียบแท็ก ถอยออกไปก่อนเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวเคลียร์เอง ถอยออกไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์เอง คุยแล้วนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุยแล้วไง
เดี๋ยวก่อนครับสักครู่ครับสักครู่ใจเย็นๆครับสักครู่สักครู่
ถ้าไม่พร้อมอย่าเข้าสองดวง สองดวงดูวิดีโอ ถ้าไม่มั่นใจดูวิดีโอก่อนครับ นะครับกติกาของเราบอกแล้วถ้าไม่พร้อมอย่าเข้าสองดวงไม่มีการเช็คพร้อม นะครับถ้าสงสัยอะไรเข้าไปดูวิดีโอก่อนได้ นะครับ นะเพราะกติกาเราแจ้งไปแล้วนะครับ กติกาเราแจ้งไปแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าเหยียบแท็ก เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเคลียร์ให้ใจเย็น
สักครู่นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็นๆแป๊บเดียว
โอเคโอเค โอเคนะครับ